ประมาณวีค2วีคที่แล้วแหละ
อุ่นเครื่องกับบริเทโลอุ่นเครื่องไป 3-1 ก็ใช้ชุดสำรองทั้งหมด
อุ่นเครื่องกับท่าเรือก็
สำรองทั้งหมด
สับหลอกกันน่าดู
สำรองทั้งหมดนะครับอ่ะมาดูมีตัวเข้าออกยังไงบ้างสำหรับ
ใช่นะครับ
BU
ก็ที่ออกก็จะมีเนลสันบูริยาไปอยู่กับท่าเรือนะครับแล้วก็ที่เข้าเนี่ยดูให้ก็จะมีชัยธรเข้าเนี่ยเขาไม่นับว่าเข้านะว่าคืนมาดีกว่าชัยธรไมเคิลเนี่ยไปญี่ปุ่นแล้วก็สัญญากลับมาอยู่
ครับ มีเหรอ เอาที่ออก
ที่ออกจะมีพีรพัฒน์ขมิ้นทองเจษฎากรขาวงาม
ครับ
ภัทรพลคำสุขเนลสันบูริยาสุรเชษฐ์งามทิพย์ ออนสุรเชษฐ์งามทิพย์นี่แขวนสตั๊ดเลยนะ
เอ็นว่าไปเล่นเกม
จริงเหรอ
ไปทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการเจอแล้วค้นหาตัวเองเจอแล้ว
อ๋อนะ อ๋อ
ครับ
สิริโชคกันหนูนะครับแล้วก็สิริพงษ์คงเจ้าป่าอนุสิทธิ์เติมมีแล้วก็รายสุดท้ายอาทัชชาระหงทองไปอยู่กับตราดรายนี้มีประเด็น
ประเด็นตอนไงว่ามา
ส่งชื่อให้ไทยลีกช้าไป7นาที เท่ากับว่าไม่ทันครับ
ก็ไม่ได้เล่น
ใช่
ก็ต้องส่งตัวกลับอย่างนี้
ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ตราดอยู่ทำไมอ่ะ
ก็ต้องกลับ
ใช่ไหมต้องกลับใช่ไหมเพราะว่า
เป็นการผิดพลาดที่แบบโอ้โห
เลสเตอร์ก็เคยผิดพลาดนะ14วิอาเดรียนซินวานะครับคือมันก็อาจจะเรื่องระบบอะไรเงี้ยต้องไปว่า
อันนี้ข่าวเพิ่งออกเมื่อสักครู่เองนะ
เมื่อกี้เองใช่
เมื่อกี้เองครับนะครับ
อทัชชาระหงทองนะครับเซ็นไปตราดแต่ส่งชื่อไม่ทัน
ครับ ครับ อืม
เน็ตช้าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
อืม อืม
ครับ
อืม
อ่ะก็เข้าออกประมาณนี้นะครับเข้าเนี่ยแทบไม่มีแต่ออกก็พอสมควรแต่ก็ไม่ใช่ผู้เล่นตัวหลักอะไร
ครับ ครับ
นะครับมีโบริยาตัวเดียวที่เป็นตัวหลัก
อ่ะแน่นอนนั่นหมายถึงว่าตัวผู้เล่นตัวหลัก11คนแรกและระบบวิธีการเล่นไม่เปลี่ยน แน่นอน
ครับ
มีแต่ความชำนาญมากขึ้นเรื่อยๆ
ใช่
นะครับระบบวิธีการเล่นของ ทีม Bangkok United เนี่ยแน่นอนครับเป็นฟุตบอล สมัยใหม่อยู่แล้วชัดเจนเล่นระบบ
ใช่
4-3-3 อ่ะ 4-3-3 ที่เราคาดการณ์ว่าจะลงเนี่ยมีใครบ้างอ่ะต้นหินอ่านหน่อย
ก็ประตูไมเคิลฟอลเกสการ์ดนะครับแบ็คขวาก็จะเป็นทริสตองโดแบ็คซ้ายพิรพัฒน์โนชยาคู่เซนเตอร์ก็เป็นมานูเอลทอมเบียกับเอเวอร์ตันกอนซาเวส
ครับ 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 ครับ
นะครับตรงกลางนะครับก็จะมีฮาจิเมะโฮโซไกแอนโทนีเพชรอัมภัยพิทักษ์วงศ์แล้วก็อีกหนึ่งคนคือปกเกล้าอนันต์
ครับ ครับ
ซึ่งที่เอ่ยมาเนี่ยเราไม่เห็นเลยนะในเกมท่า
ซึ่งที่เอ่ยมาอุ่นเครื่อง2เกมท่านไม่ลงแหละ
ไม่เห็นเลยใช่นะครับตัวบนนะครับซ้ายเนี่ยจะเป็นวันเดอร์หลุยขวาจะเป็นอานนท์อมรเลิศศักดิ์กองหน้าจะเป็นเบรนเนอร์มาลอสแต่ผมก็ยังลึกๆอาจจะเป็นณัฐวุฒิสุขสุ่มหรือเปล่า
ครับ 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 คือกำลังจะบอกแบบนี้จริงๆเนี่ยหลักๆก็จะเป็นนักทุนสุ่มแบนเนอร์เนี่ยจะสลับสับเปลี่ยนลงมา
ใช่ แต่ผมตอนผมเริ่มเสียดายโควต้าต่างชาติไง
ผมมีความรู้สึกว่าพี่มีความรู้สึกว่าแบนเนอร์มีระยะเวลามากพอแล้ว
ใช่ใช่
ที่เขาจะต้อง
คือต้องปรับตัวได้แล้วอ่ะตอนนี้เราไม่ได้ก็ไม่น่าเอาไว้แล้วอ่ะ
ปรับตัวได้แล้ว คือถ้าเขาซื้อมาเนี่ยเพื่อใช้
ใช่
ถ้าซื้อมาเป็นโควต้าต่างชาติซ้อมแล้วผ่านมาหลายเดือนขนาดนี้ยังปรับตัวไม่ได้
ซื้อมาซ้อม <laughs> ครับ
ยังเป็นนักธุรกิจสุ่มแล้วคุณสำรองลงท้ายเกมแบบนี้ มันไม่ใช่แล้ว
คือเป็นบราซิลแล้วมาเป็นสำรองนะตัวสุขสุ่ม
คุณโดนตัดออกแน่นอน
ใช่
ดังนั้นผมถึงให้เครดิต เป็น11ตัวแรก
อ่า
สลับกันนะทูสุสุ่มบ้าง
ใช่
แต่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็น11ตัวแรกสักที
น่าจะเป็น partner กับวันเดอร์หลุยหน่อยอะบราซิลด้วยกัน
สำหรับเบนเนอร์ครับ ครับ นะครับส่วนรูปแบบวิธีการเล่นก็ชัดเจนนะฮะเป็นการบิวอัพจากแดนที่1สู่แดนที่2ขณะขึ้นฝั่งขวาอานนท์ก็หุบเข้ามานะครับเอาคริสซองโดเติม
ครับ
ประมาณแบบนี้ส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยไม่ต้องคาดเดาอะไรมาก
ครับ
ไม่ต้องคาดเดาอะไรมากวันเดอร์หลุยถูกกำหนดลงไปว่าคุณเล่นฟรี
อ่า
คุณจะเล่นตรงไหนก็ได้
คือเป็นตัวคุมจังหวะกินตัวได้อะไรได้
คือวันเดอร์หลุยเนี่ยคือฟุตบอลชายเดี่ยวดีๆนี่เอง
ครับ
แต่ชายเดี่ยวที่มีประสิทธิภาพนะ
ใช่
เขาถูกกำหนดไปว่าขณะเป็นเกมรุกเนี่ยคุณจะไปอยู่ตรงไหนก็ได้
อ่า
ที่เหลือทั้งหมดคุณต้องดูเอา
ต้องปรับตามวันเดอร์หลุย
ใช่ประมาณแบบนั้นเพราะวันเดอร์หลุยเนี่ยเขา
ถูกไหม เหมือนเป็น conductor
ใช่
ใช่ไหม
คือเขาจะไปอยู่ตรงไหนแล้วเสียตำแหน่งคนที่อยู่ใกล้ก็ต้องแทนตำแหน่งนั้น
ครับ ครับ
แต่วันเดอร์หลุยมีจุดเด่นคือในเรื่องของการไปกับบอลโดยเฉพาะถ้าอยู่ฝั่งซ้ายแล้วเลี้ยงตัดเข้าในเนี่ยบอกได้เลยว่า 1-1 เอาไม่อยู่
ใช่
วันเดอร์หลุยนี่ 1-1 เอาไม่อยู่ของจริง
ต้องตัดฟาวล์อ่ะจริงนะ
จริงๆครับต้องฟาวแล้ววันเดอร์หลุยเกมนึงเนี่ยเล่นเนี่ยล้มประมาณ223ครั้ง
เยอะไปเยอะไป
ประมาณนะ
อ๋อ
ประมาณไม่ได้เป๊ะตัวเลขไม่เป๊ะ223ครั้ง
ครับ อ่า แล้วบางทีกลับบ้านไปยังล้มอยู่เลยอ่ะ
ไม่ใช่อันนั้นเมา
อันนั้นเมาใช่ไหม
ปาร์ตี้แล้วแหมไม่ใช่นะก็
ก็ วันเดอร์หลุยเนี่ยเป็นผู้กินตัวได้เรียกฟาวล์คือทำได้ทุกอย่าง
ครับ
ในเกมรุกนะวันเดอร์หลุยนะครับยิงไกลก็ได้ถือว่านี่แหละเป็น
ครับ ครับ
key man ของ 2BU ได้ไหมแล้วผมรู้สึกอย่างนี้โค้ชธงว่าแผนของมาโน่มันละไม้คล้ายๆกับลิเวอร์พูล ไม่รู้รู้สึกเหมือนผมหรือเปล่านะ
ไม่ใช่อะไรใช่เลย
ใช่เลยใช่ไหม
ใช่เลย
อ่ะ
ก็คือระบบนี้อิงมาจากลิเวอร์พูลชัดเจน
เพราะตัวบนหุบเข้าในแบ็คเติม
ใช่ก็คือเอาง่ายเล่นไป ขณะเป็นเกมรุกนะครับอานนท์ก็หุบเข้ามาแล้วก็วันเดอร์หลุยก็หุบเข้ามาแล้วก็ดันพีรพัฒน์
อ่า
นชยาเตยขึ้นไปเป็นวิงแบ็กเหมือนโรเบอร์สัน
อ่า
ดันคิดซองโดขึ้นไปเหมือนเทรนต์
นี่มันมาโน่คล็อปนี่
มาโนคอป
ดูแล้ว action เหมือนกันด้วย
แต่ มันจะไม่เหมือนคือจังหวะ counter pressing หรือจังหวะ transition ที่เสียบอลแล้วก็เข้าหาบอลเร็ว
เขาไม่ได้ gegenpressing พุ่งไปหาฟุตบอลแบบนั้นสำหรับทรูแบงค็อกนะ
ไม่ใช่ แบบนั้น แต่ shape ในการเล่นเกมรุกเหมือน
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นเกมอุ่นเครื่องกับเทโรหรือว่าอุ่นเครื่องกับท่าเรือเป็นแบบนี้ คือฟุตบอลเขาเน้นสไตล์เกมรุกจ๋าๆขณะเป็นเกมรุกเนี่ยเขาจะดันขึ้นหมดทุกตัวเลย
ครับ
มิดฟิลด์2ตัวก็ดันขึ้นเหลือมิดฟิลด์ไว้1ตัวนะครับมิดฟิลด์2ตัวดันขึ้นวิงแบ็กดันขึ้น ดึงมิดฟิลด์1ตัวเนี่ยลงมาเป็นหลัง
อ่า
3อาจจะมีค้างตรงกลางไว้1ตัวดันไปขึ้นข้างบนหมดเลย6ตัว
บางสถานการณ์ที่แบงคอกต้องการประตูเราเห็นบ่อยๆที่แอนโทนีมายืนข้างหลังคนเดียวอ่ะแล้วพวกเซนเตอร์ไปแบบเอเวอร์ตันไปรอหม่งรออะไรอย่างเงี้ย
นะครับ
นะครับบอลมาโน่จะเป็นอย่างนี้
ก็ เป็นเกมรุกยังเน้นเกมรุกซะส่วนใหญ่ก็รูปแบบวิธีการเล่นก็ประมาณแบบนี้แล้วก็ดูเหมือนว่าคำว่า
ครับ
modern football ที่เราจะได้เห็นเนี่ย กับทีม BU น่าจะเด่นชัดที่สุด
ครับ
ในระบบหลัง4ส่วน BG ในระบบหลัง3เดี๋ยวเราเข้ามาคุยกัน
ครับ
นะครับอ่ะ
ผมถามโค้ชธงว่าความแตกต่างระหว่าง4นัดแรกกับ วันสุดสัปดาห์เนี้ย BU มีอะไรที่แตกต่างจากเดิมไหม
ไม่มี
เหมือนเดิม
มั่นใจว่าไม่มี
มั่นใจว่าไม่มีนะ
มั่นใจว่าไม่มีเขายังคงรักษาสไตล์เขาไม่
แต่มาโน่ก็ชัดเจนอยู่แล้วอ่ะ
ชัดเจนก็อาจจะมีก็คือได้หน้าบราซิลมาจริงๆ
ครับ นะก็ลุ้นเบรนเนอร์ว่าจะกลับสู่ฟอร์มยอดเยี่ยมหรือเปล่า
ครับ อ่ะโอเคอ่ะมา4ทีมแล้วนะ
นะ 4ทีมแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูคอมเมนต์กันหน่อยผมขอดูในโทรศัพท์แล้วกันนะครับคอมเมนต์มากันเพียบเลย
มาอ่านคอมเมนต์หน่อย อ่ะ
<laughs> บอกเขาเตรียมสคริปต์ไปแล้วเดี๋ยวบางทีมเนี่ยผมบอกว่าวันนี้มีแค่8ทีมนะ
แค่8ทีม
ขอขอบคุณ True Vision สดที่นี่ที่เดียว สนใจสมัคร True Vision โทร 02 700 8000